ทำตลาดออนไลน์กับ Niche Market ดีอย่างไรนะครับ วันนี้หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักคำว่า Niche Market เลยนะครับ จะมาบอกทุกคนเลยว่าในยุคที่ค่าโฆษณาแพงหูฉี่แบบนี้นะครับ เราจะต้องเลือกให้ดีก่อนอย่างแรกก่อนเลยนะครับ การเลือกสินค้ามาขาย การที่คุณจะลงไปเล่นในตลาด Mass Market หรือว่าตลาด Niche Market คุณต้องเลือกให้เป็นก่อน เพราะนี่คือปัจจัยแรกที่จะทำให้คุณรอด หรือว่าจะทำให้คุณร่วงนั่นเองนะครับ การทำตลาด Niche Market ที่พี่วอตทำอยู่มีประสบการณ์มากกว่า 6 ปี สอนวิธีการเจาะกลุ่มเป้าหมาย เรารู้ครับว่าตอนนี้คนที่ขายออนไลน์ แล้วทำให้ค่าโฆษณาถูก แล้วทำกำไรได้เยอะคือต้องทำ Niche Market ครับ ไม่ใช่แค่รอดนะครับ แต่ตอนนี้คือมีหลาย ๆ คนนะครับที่รุ่ง ผมจะสอนทุกคนให้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเป็นนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือผมเลือกสินค้าที่สามารถทำกำไรได้เยอะ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ยาว ๆ เลยนะครับ มาให้กับทุกคนได้สามารถทำการตลาด โดยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะมีบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนออนไลน์เลยสำหรับใครที่ไม่เคยมีพื้นฐานเลย อยากจะลองเข้ามาทำออนไลน์สักครั้งหนึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่าคอร์สนี้เหมาะกับคุณมากๆนะครับหรือใครก็ตามแต่ที่เคยยิง ad มาแล้ว ค่า ad แพง ยิง ad จนเจ๊งนะครับรู้สึกแบบว่าเข็ดละไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าลองเข้ามาศึกษากับการทำตลาดในรูปแบบของเราดูคือ Niche Market จะเข้ามาลองลุยตลาด Niche Market กับเรานะครับวันนี้ท่านไม่ต้องสต็อกของครึ่งแสนครึ่งล้านนะครับวันนี้ท่านเริ่มต้นง่ายๆกับเราเพียงเงินแค่หลักพันหลังจากนั้นนะครับคุณพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในคอร์สเรียนออนไลน์กับผมนะครับเราจะพาคุณจับมือทำจนเป็นนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะที่อยากจะมาเริ่มต้นกับเรานะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลาสเรียนนะครับ สวัสดีครับ